จริงๆ คอมเมนต์ไม่ต้องตอบทั้งหมดก็ได้ครับ สบายดี สวัสดีจ้า ພົບກັບ PANY Channel ຄືເກົ່າເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະຍາມແລງ ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນ ນັ່ງຢູ່ຕູບ ກະບໍ່ມຸມ ແສງຕາເວັນສ່ອງ ເຫັນບໍ່? ແສງຕາເວັນຈ້າ. ອຸ້ຍ <laughs> ຕອນນີ້ເປັນເວລາ 5 ໂມງແລງ 5 ໂມງ 12 ອັນນີ້ໂມງລາວ ອັນນີ້ໂມງລາວເດ້. ມື້ນີ້ໜູກະຊິມາວ່າເລື່ອງອັນນີ້ສູ່ຟັງ ບໍ່ໄດ້ມາກິນ ບໍ່ໄດ້ມາຫຍັງ ມື້ນີ້ນະ ມານັ່ງຫຼິ້ນ ມານັ່ງຢູ່ຕູບເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ ເອົາບັນຍາກາດ ຟັງສຽງແບ້ ສຽງນົກ ສຽງໜູ ສຽງປາບ້ວນທາງຫຼັງ ໂອ້ ວ່າຊັ້ນ. ມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະຈ້າ ສະຫວັດດີ ຂອບໃຈເດີ. <laughs> ຫຍອກໆ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ. ໜູກະຊິວ່າອັນນີ້ສູ່ຟັງ ເພື່ອຄລິບກ່ອນໜ້ານີ້ ໜູກະໄປອ່ານ ຄືໜູເຄີຍເວົ້າໄປນັ້ນແຫຼະນະ ວ່າແຕ່ລະຄົນຄອມເມັນອີ່ຫຍັງມາຫັ້ນນະ ໜູກະອ່ານເບິດ ເພາະວ່າໜູກະຊິແບບແກ້ໄຂປັບປຸງ ຫຼືວ່າແບບເອົາໄປເຮັດຕາມທີ່ເພິ່ນ ຄຳເພິ່ນແນະນຳອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ແລ້ວແຕ່ວ່າໜູກະແຄປໄວ້ຢູ່ ເພາະເພິ່ນເມັ້ນມາຫຼາຍ ໜູກະບໍ່ຢາກຈື່ປານໃດ ໜູຊິອ່ານສູ່ຟັງ. ຖ້າອ່ານອັນໃດອອກສຽງອອກສຳນຽງບໍ່ຖືກກະກາບ ກາບກ່ອນ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພໄວ້ກ່ອນເດີ ໜູຢ້ານໜູອອກສຳນຽງໄມ່ຖືກຕ້ອງ ແມ່ເອີຍ ໄມ່ຖືກຕ້ອງວ່າຊັ້ນ ບໍ່ຖືກ ນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ສຽງເອຟເຟັກນະ ໄດ້ຍິນບໍ່? ທຳມະຊາດບໍ່? <laughs> ສຽງເອຟເຟັກ ເພິ່ນຂີ່ລົດໄປໄລ່ງົວໄລ່ຄວາຍເດ້. ອ່ານຊິວ່າສູ່ຟັງ ພີ່ຜູ້ນີ້ເພິ່ນຂຽນມາວ່າ ผมแนะนำนะครับ ในการที่พิมพ์ตอบคอมเมนต์ของทุกคนเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์นะครับ บางคน ລາວວ່າ ລາວໃສ່ອັນນັ້ນ ວົງເລັບ บางคน คือเขาถามต้องการที่จะอยากຮູ້คำตอบ ไม่ใช่ ແມ່ນ ต้องการคำตอบ ใช่ว่าอ่านแล้วตอบแค่สบายดี ขอบคุณค่ะ ລາວວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ถ้าตอบมาแค่นี้ ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะครับ ฝากไว้ให้คิด ລາວວ່າຈັ່ງຊີ້. ນັ້ນລະ ອັນນີ້ຫັ້ນນະ ກ່ອນອື່ນເບິດເດີ ໜູກະຊິຂອບໃຈທີ່ລາວແນະນຳ. ອັນນີ້ໜູບໍ່ໄດ້ຊີຣຽສອີ່ຫຍັງເລີຍ ແຕ່ໜູຊິມາເວົ້າສູ່ຟັງ. ອັນນີ້ຂອບໃຈທີ່ລາວຄອມເມັນອີ່ຫຍັງໃຫ້ໜູ ຢ່າງໜ້ອຍກະແມ່ນຄວາມລາວເດ້ເນາະ ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ. ແຕ່ແບບວ່າອັນນີ້ໃນມຸມຂອງໜູເດີ ບາງເທື່ອຫຼາຍໆຄົນອາດຈະຄິດຄືເພິ່ນ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເມັ້ນກະມີ ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ເນາະ ລາວກະເລີຍມາເມັ້ນເພື່ອທຸກຄົນຊະ. ໜູກະຊິຄິດໃນມຸມກວ້າງໆ ໃນມຸມຂອງໜູກະຄືປະມານແບບວ່າ ຕົວຢ່າງຊະ ຕົວຢ່າງເນາະ ຄືຄລິບບາງຄລິບທີ່ຂະເຈົ້າມາເມັ້ນວ່າ สวยมาก สวยมากเลย สวัสดีครับ ຊີ້ນະ ໜູກະແບບ ໜູກະຕ້ອງຕອບໄປວ່າ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ບາງອັນໜູກະວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ບາງອັນເພິ່ນກະແບບວ່າ สบายดีค่ะน้องปานี กินกับใครคะสินะ หนูกะ สบายดีค่ะพี่มาเด้อกินข้าวหนูอาจจะตอบบ่ตรงแม่นบ่ แล้วบางคนก็แบบว่ากินกับใครคะบางผู้คนบางอัน บางอ้ายๆบางพี่ๆเพิ่นเม้นเนาะกินกับใครครับ ทำให้ผัวกินหรือเปล่าครับ อยู่กับแฟนใช่ไหมครับอย่างจังซี่หั้นนะคืออันนี้ในกรณีนึงเนาะคือเขาเจ้าเม้นมาแบบนี้ และแบบเฮาก็เคยเฮ็ดคลิปตอบไปประมาณ2คลิปแล้วนี่แหละไปอันเรื่องมีผัวมีแฟนมีอหย่างเงี้ยนะแล้ววันนี้แล้วหนูก็ เม้นตอบแบบว่าเฮาก็เม้นตอบย่อๆเอาซ้ำที่เฮาตอบได้หั้นเนาะในกรณีทำอะไรกินครับกินกับผัวใช่ไหมครับสินะเนาะ หนูก็ตอบแค่ ทำอันนี้กินค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะหนูก็บ่ฮู้สิตอบอะนะหนูก็บ่ฮู้สิตอบทำอันนี้กินค่ะขอบคุณมากๆนะคะบางอันอยู่กับใครครับ ทำอาหารเยอะจังจังซี่หนูก็แบบว่าอ๋ออันหนูก็เลยแบบขอบสบายดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะหนูก็ต้องตอบไปจังซี่อย่างจังซี่หั้นนะแบบว่า บางทีเฮาก็บ่ฮู้สิตอบบางทีเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เฮาตอบไปแล้วแล้วบัดนี้ในกรณีที่หนูตอบบัดนี้เอ้าหนูตอบบัดนี้ กินกับผัวใช่ไหมครับแม่นบ่แล้วหนูว่า ไม่ใช่ค่ะกินคนเดียวผัดยาวไม่ได้บัดนี้ไม่เชื่อหรอกครับแน่เห็นบ่หนูก็ต้องตอบต่อยาวไปเลยมันต้องยาวไปเลยแม่นบ่หนูก็เลยเลือกที่จะแบบว่าบางอันหนูก็เลยเลือกที่จะแบบว่าตอบซ้ำที่แบบว่า อันตอบได้แล้วก็กดใจหรือว่าที่เจ้าหน่อยบางคนเพิ่นสิว่าอ้าว แล้วเป็นอย่างแบบบ่ตอบก็ได้อย่างนะบ่ต้องตอบก็ได้บ่ต้องสนใจก็ได้ค่ะคือหนูเคยบอกพี่ๆไปหั้นแหละว่าหนูเฮ็ดคลิปทุกคลิปหั้นนะ หนูก็แบบเฮาเฮ็ดคลิปเฮาลงอีหยังไปเบิดแล้วเนาะบัดนี้ก่อนสิเข้านอนอีหยังหั้นนะเฮาแบบว่าหรือว่าเฮาว่างเฮาหยังนะเฮาก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ว่ามื้อนี้มีคนแบบติชมบ่อนใดบ่ บอกอีหยังเฮาบ่หรือว่าเฮานู่นนี่นั่นอีหยังบ่อนใดบ่ว่าเฮาจึงสิฮู้แบบแก้ไขบ่อีหยังจังซี่หั้นนะเนาะ หนูก็เลยหนูก็เลยหนูเว้าฮอดไสเว้าไปเว้ามาลืม <laughs> นั่นแหละก็เลยคือหนูเว้าไปแหละว่า บ่คือเพิ่นว่าอิหยังก็บ่ตอบก็ได้หั้นนะหนูผัดแบบว่าอยากให้สื่อให้อยากให้ทุกคนเห็นถึงความจริงใจที่แบบว่าที่ความจริงใจแล้วก็ความตั้งใจที่แบบหนูเฮ็ดไปนี่แล้วแบบหนูอ่านทุกคอมเมนต์ที่หนูเคยเว้าไป ในทุกๆวิดีโอเลยว่าหนูอ่านเบิดเลยเด้อคอมเมนต์มาได้เด้ออิหยังหั้นนะนั่นแหละแบบว่า อิหยังก็ ลืม <laughs> เว้าแล้วก็ลืม คือพี่เพิ่นว่าหั้นเนาะอันบางครั้งแค่อยากให้ตอบตรงคำถามบางทีหนูหั้นตอบบ่ตรงคำถามอย่างซี้นะนั่นแหละก็คือหนูว่าไปหั้นแหละว่าบางคำถามหนูก็บ่สามารถตอบได้เพราะว่าถ้าตอบไปมันก็จะต้องยาวคือหนูยกตัวอย่างให้เบิ่งเมื่อกี้นี่หั้นแหละว่ากินกับผัวใช่ไหมครับอิหยังจังซี้นะแล้วเราก็ตอบไปแล้วว่าเราก็เคยเฮ็ดวิดีโอตอบไปแล้วแล้วก็ยังมาถามอีกแล้วมันเป็นคำถามที่หนูบ่สร้างสิตอบหนูก็แค่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอย่างเพื่อแบบว่าอัน บ่ซ่างสิตอบ มันเป็นคำถาม แล้วก็มีคำถามหลายๆ อันที่หลายๆ คนก็น่าจะเห็นอีหยังหั้นแหละ มันบางอันมันบ่ฮู้สิตอบ หนูก็ตอบแต่สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ อีหยังจั่งซี้หั้นนะ นั่นแหละพี่ เพราะว่ามันเป็นคำถามเก่าๆ ซ้ำๆ หั้นนะ ก็เลยมีแต่ตอบแต่ส่ำนั้นแหละ ก็อยากให้เข้าใจหั้นนะว่า ตอบได้แต่ส่ำนั้น นั่นแหละจ้ะพี่ <laughs> หนูก็บ่ฮู้สิว่าหยังต่อ คำว่าตัวนี้ก็เบิดไปเด้อ หนูบ่ฮู้ว่าหนูสิอธิบายให้พี่เข้าใจได้หลายส่ำใด อันนี้ตัวนี้คำถามตัวนี้จบไปเด้อ แล้วมาต่อที่สอง บัดนี้พี่คนนี้เพิ่นแนะนำคือกัน เป็นพี่คนนี้เพิ่นก็แนะนำว่า เพิ่นเขียนมาว่า จริงๆ คอมเมนต์ไม่ต้องตอบทั้งหมดก็ได้ครับ เลือกที่เห็นว่าน่าจะตอบจริงๆ เขาแซวมา เราแซวกลับ หรือถามจริงจังก็ว่าไป ส่วนอื่นๆ ก็กดใจไปก็ได้ ไล่ตอบทั้งหมดมันเสียเวลาชีวิตมากเกินไปนะผมว่า ปล ทำกับข้าวเก็บไว้ให้แฟนกินบ่น้อ นี่เห็นบ่ <laughs> นี่แหละ ตัวนี้หั้นเพิ่นเว้ามา อันนี้บ่ได้คือกัน อันนี้ก็คือกัน บ่ได้ซีเรียสหรือว่าบ่ได้อิหยัง กะขอบใจที่ลาวก็แนะนำทางที่ดีอีกส่วนหนึ่ง แล้วหนูก็สิมาตอบพี่ว่า แม่นคือพี่ว่าแหละ หนูเลือกที่จะบ่ตอบก็ได้ หรือว่าหนูเห็นแล้วหนูเลือกกดใจอิหยังก็ได้ อิหยังจั่งซี้นะ แต่แบบว่าด้วยความที่หนูเคยเว้าไปแล้วว่า อิหยังเกาะ เฮาอยากให้ทุกคนฮู้ว่า เฮาอะนะเห็นคอมเมนต์ของทุกคนเลยเด้อ เฮาอ่านเบิดเลยเด้อ อิหยังหั้นนะ หนูก็ทั้งกดใจแล้วก็ตอบพร้อม หนูก็ตอบแบบตอบก็ส่ำตอบได้หั้นแหละ ก็คือเก่า ตอบก็ส่ำตอบได้ อันใดตอบบ่ได้ก็มีแต่ตามที่เห็นเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อิหยัง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ซีเรียสหั้นนะ เพราะว่ามีพี่สองสามคนนี่แหละ เพิ่นบอกว่า อิหยังเกาะ เฮ็ดอันนี้มันต้องทำใจอยู่แล้ว เพราะมันมีทั้งคอมเมนต์เข้าใจแล้วก็บ่เข้าใจอิหยังหั้นนะ ส่วนที่หนูเว้าอันนี้หั้นนะ แม่นบ่ตอบก็ได้แม่นบ่ กดใจล้าๆ ก็ได้ กะสิว่าจั่งใดดีให้เข้าใจว่า อันนี้หนูบ่ได้ซีเรียสเด้นะ หนูมันคือซีเรียสบ่ และกะสิว่าจั่งใดดี ต่อไปนี้หนูกะสิแบบว่า พยายามที่จะบ่ เอาให้รถเพิ่นกายก่อน เสียงรถเพิ่นไล่งัวไล่ควายเข้าคอกยามแลง ต่อไปนี้กะมีแต่ก็คือว่าแหละพี่ ต่อไปนี้คำถามใดที่มันเป็นคำถามลบ หรือคำถามที่บ่สามารถตอบได้ หนูกะสิเลือกแต่กดหัวใจ หรือว่าตอบส่ำให้เห็นว่า แบบว่า หนูเห็นแล้วเด้อ หนูตั้งใจเฮ็ดทุกคลิปเลย แล้วพี่มาคอมเมนต์จั่งซี้ หนูบ่ฮู้สิตอบ หนูก็สิตอบแค่แบบว่า เออ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อิหยังซี้นะ คือทุกๆคลิปที่หนูเคย ทุกๆคลิปที่หนูเฮ็ดไป แล้วหนูก็มักว่า เออ หนูอ่านทุกคอมเมนต์เลยเด้อ อิหยังนะ เออ หนูก็อยากสื่อให้เห็นว่าความจริงใจที่หนูแบบว่า เออ หนูอ่านอีหลีเด้อ หนูเห็นแล้วเด้อที่พี่เม้นมา หนูก็เลยอยากตอบให้พี่ฮู้ว่าแบบ เออ ลาวเห็น ลาวอ่าน ลาวอิหยังจั่งซี้หั้นนะ แต่ถ้าว่าคำถามใด หนูสิรวบเลยเด้อ ที่สองพี่เพิ่นเว้ามา หนูกะสิรวบเลยว่า ถ้าโตใดที่หนูตอบบ่ตรงคำถาม หรือว่าถามบ่ตรงคำตอบอิหยังก็ตามแต่ แล้วกะหนูไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ แล้วพี่เพิ่นอาจจะเห็นคอมเมนต์บางอันที่พี่ผู้ชายเพิ่นอาจจะเห็นคอมเมนต์ที่บางคนเนาะ คอมเมนต์มาบ่น่าฮัก แต่หนูก็ยังไปตอบอิหยังหั้นนะ เออ แบบหนูก็ขอโทษขออภัยที่แบบว่า ก็คือว่าหั้นแหละเนาะ แบบอาจจะเฮ็ดให้ผู้ใดบางคนบ่พึงพอใจ หรือว่าคิดว่า เอ้ย บ่เป็นจำเป็นตอบก็ได้ แต่แบบหนูก็ยังเลือกไปตอบอิหยังซี้นะ เออ นั่นแหละ เออ หนูก็เว้ากลับไปกลับมาก็งงเอง <laughs> นั่นแหละจ้า หนูก็ขอโทษขออภัย ถ้าว่าเฮ็ดอิหยังแบบว่าผิดพลาดไปหั้นแหละ แล้วก็สิพยายามบ่อ่านคลิปด่า เอ้ย บ่แม่นคลิป คอมเมนต์ด้านลบ หรือว่าอิหยังต่างๆนั่นนะ หั้นแหละ คือหนูว่าหั้นแหละ บัดหนูเห็นพี่ๆคอมเมนต์เป็นอีโมจิ เป็นอิหยังมาหั้นนะ หนูพัดอดตอบบ่ได้ หนูก็อยากตอบ เพราะหนูอยากให้ฮู้ว่า เออ หนูเห็นแล้วเด้อ อิหยังที่ว่าพี่ๆคอมเมนต์มาอิหยังหั้นนะ เออ นั่นแหละจ้า กะมีแต่ส่ำนี้ หนูกะมาอธิบายสู่ฟัง มีแต่ส่ำนี้แหละจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย คำว่าคำจาใดอธิบายบ่จะบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ มื้อนี้กะจะได้ไปก่อน ตะเว็นตกดินแล้ว มันเริ่มมืดละ แสงมันเริ่มบ่ได้ละ มื้อหน้าคือเก่า มื้อหน้าจะเฮ็ดหยังจะไปไสกะติดตามไว้เด้อ สำหรับมื้อนี้หนูกะไปก่อน บ๊ายบาย